สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าด้วยเรื่อง เพราะเหตุใดเราเป็นคนปฏิบัติมาก็นานมากแล้ว แต่เรายังไม่สามารถที่จะเลิกนิสัยความเป็นคนเครียด คิดมากและจมความทุกข์ได้ บางทีเป็นนานเป็นวันๆ เป็นเพราะอะไร และเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรให้เราเลิกเป็นคนนิสัยแบบนี้ได้ ถอดถอนได้ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาสอนไว้ว่า เราก็ต้องเข้าใจตัวเอง และไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับผลการปฏิบัติของคนอื่น บางคนเขาไม่มีอุปนิสัยนี้มา เขาก็อาจจะไม่เข้าใจ แต่เราสะสมมาเยอะ เราก็ต้องเข้าใจว่าเวลาถอดถอนทีหนึ่งนั้นก็ต้องใช้เวลา เราสะสมมามากมายกว่ามันมากกว่าที่เราจะมาแค่สะสมภายในภพชาตินี้ มันสะสมมาหลายภพชาติแล้ว จะมาปฏิบัติเอาเพียงแค่ไม่กี่ปีจะมาถอดถอนได้มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก จำเป็นที่จะต้องอดทนและมีความเข้าใจในตัวเอง มีการให้อภัยตนเอง เวลาที่เกิดภาวะอารมณ์แบบนี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราก็ได้แต่พยายามตั้งสติเท่าที่จะทำได้ เพราะอารมณ์มันรุนแรง เราก็ดูไปตามที่เหตุปัจจัยมันเป็น โดยที่ไม่ปฏิเสธเหตุปัจจัยของตัวเอง แต่เข้าใจว่านี่มันเป็นเหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้น และต่อให้มันตั้งอยู่เป็นวัน แต่ในที่สุดมันก็จะต้องดับไป ถ้าเรามีความเข้าใจแบบนี้ แล้วก็ไม่ถือสา ไม่เอามันมาทุกข์ต่อ นี่เราก็อาจจะอิสระจากมันได้ในการต่อไป และทำให้อำนาจของมันนั้นมีน้อยลงเมื่อเราไม่ถือสา การถือสาก็คือการที่เรามีอุปาทานกับอารมณ์นั้นๆ ไปรับเอาอารมณ์ต่างๆที่เราไม่พอใจไม่ถูกใจเข้ามาถือเป็นสำคัญ เข้ามาคิดเข้ามาวิเคราะห์ เข้ามาเป็นนิสัยของเรา เหมือนกับมันเป็นนิสัยของเราถาวร เหมือนกับมันเป็นนิสัยที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่จริงๆมันก็แค่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยเหมือนอารมณ์อื่นๆ เช่นอารมณ์หิว อารมณ์โกรธ แบบนี้เป็นต้น เพียงแต่เราไม่ชอบมัน เราจึงรู้สึกว่าการเกิดขึ้นของมันทุกครั้งเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ ถ้าเกิดเราเข้าใจตรงนี้ เวลาที่มันเกิดขึ้นเราก็จะตั้งรับมือกับมันได้อย่างดี หรือต่อให้เราตั้งรับมือกับมันได้ไม่ดี หรือพังไปเลยก็ไม่เป็นไร แต่ในที่สุดเมื่ออารมณ์เหล่านี้มันจืดจางไป และเราพิจารณาว่ามันก็ดับไปแล้ว ไม่ไปถือสามันต่อ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ไปต่อเลย ไม่ต้องไปติดข้องกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว แม้ว่ามันจะเป็นนิสัยที่เราไม่ถูกใจก็ตาม ให้ทำแบบนี้และต่อไปเราจะดีขึ้น จึงขอฝากคำสอนของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ